นี่ไว้
ค่ะตอนนี้ทางท่านผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะคะก็อยู่ระหว่างดู
แล้วก็พวกนี้ก็จะทำพวกบริษัทชิปปิ้งนะครับเพื่อใช้ในการ
ของกลางนะคะที่ตรวจยึดมาได้
เงิน
ตัวขับ
จากผู้ต้องหาบัญชีม้านะคะ
ไว้ทำ
ตัวผู้ต้องหาในไนจีเรียตอนนี้อยู่ที่ตม
อยู่ที่ปอท
ปท
ครับ
ปกติดำเนินคดีเขาได้ไหมครับพวกไนจีเรียพวกนี้
แล้ว ก็ดำเนินคดีอยู่ครับตอนนี้
เห็นบอกพอแถลงข่าวทีไรแล้วก็ต้องผลักดันออกกลับนอกประเทศ
อ๋อก็ถ้ามีข้อหาในเมืองไทยก็ต้องให้จบคดีในเมืองไทยก่อนครับแต่บางส่วนก็อยู่ในต่างประเทศก็มีแล้วก็บางส่วนที่หลบหนีไปแล้วก็มี
ต้องดำเนินคดีก่อน ครับ
ครับ แต่พวกนี้คือเขาทำเป็นกิจวัตร คือทำไปหลายเคสนะครับทำต่อเนื่องนะครับ
หาเงินเข้าประเทศเขา
ก็เป็นกลุ่มเขามากกว่าเป็นกลุ่มแล้วกัน
เป็นกลุ่มเขา ครับ
ก็จะทำพวก email scam romance scam
ครับ
นะครับก็ ประมาณนี้ครับ คือเขาก็จะอย่างเงี้ยพอได้หลอกเงินมาโอนแฮ็กไปหรือว่าหลอกมาพอได้เงินมาก็จะมีการกระจายไปหลายประเทศ
ร่วมมือเขา
คนไทยส่วนมากก็จะเป็นผู้หญิง
ถูกหลอกเป็นภรรยา
นะครับที่ เป็นภรรยาที่เขามาคบกันในเมืองไทยแล้วก็เอาไว้ใช้ทำงานจริงๆแล้วเหมือนเขาก็หลอกใช้ก็ส่วนใหญ่
ครับ
นะครับ มีทั้งโอนเป็นเงินสดนะครับโอนเข้าบัญชีกันก็มีนะครับแล้วก็เอาไปซื้อคริปโตนะครับซึ่งเราก็ เห็นว่าไปซื้อที่ไหนอะไรยังไงนะครับ แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยมันก็ค่อนข้างตามยากเพราะว่าพอเป็นคริปโตเนี่ยมันก็ไปต่อครับ ส่วนนะครับว่า ตอนนี้ที่มันเป็น scam หรือเป็นการหลอกลวงต้มตุ๋นนะครับก็จะมีหลักๆก็ email scam ก็คือเนี่ยการส่งอีเมลปลอมเข้ามานะครับ ให้เปลี่ยนเลขที่บัญชีอันนี้ ก็ขอให้ใช้ความระมัดระวังนะครับดูให้ดีนะครับอีกอันนึงคือ romance scam romance scam เนี่ยก็คือ การที่เขาจะแปลงตัวเป็นคนที่หน้าตาดีนะครับไม่ว่าผู้ชายหรือผู้หญิงเนี่ยมาหลอกเหมือนกับว่ามาจีบกันนะพอจีบกันเสร็จเนี่ยก็จะลักษณะว่าเอ้ยเดี๋ยวจะมีเงินก้อนใหญ่เข้ามาที่เมืองไทยนะแต่คุณต้องช่วยจ่ายค่าภาษีก่อนอะไรก่อนอะไรเงี้ย ครับเคสนี้ก็โดนหลอกกันเยอะนะครับ ก็ด้วยความรักด้วยความผูกพันทางอินเทอร์เน็ตนะครับแล้วก็ความโลภประกอบหมายถึงว่าเขาจะเอาเงินมาล่อว่าจะได้เงินจำนวนมากแต่เราต้องโอนเงินก่อนนะครับ เคสนี้เนี่ยสูงสุดที่เราทำคดีไปนะครับ ความเสียหาย หลายพันล้านนะครับ
รายเดียวเหรอ
โอน รายเดียว
โดน
ครับ